สวัสดีค่ะ จากร้าน tjautomax นะคะ ล้อตัวนี้นะคะเป็นล้อ Vios ตัวใหม่นะคะ สีจะออกแนวออกรมดำนิดนึงนะคะ ตัวนี้ล้อสวยมาก ลูกค้ายาริส Vios ท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามราคากันก่อนได้นะคะโบรับประกันให้เหมือนเดิมค่ะ ล้อแท้แน่นอนค่ะ ตัวนี้ติดอยู่กับยางดันลอป สเปคอะไรอะหนึ่งแปดห้าหกสิบสิบห้าค่ะ ให้คุณตาเติมลมก่อนนะคะ สเปคตรงรุ่นเขาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นยางใหม่กริบเลยนะคะ ยางปียี่สิบใหม่กริบเลย มีเส้นมีสีตุ่มยางดูค่ะ ในราคาหมื่นนิดๆค่ะ รวมรวมล้อเทิร์นนะคะ อยู่หลักพันเองนะคะ ล้อตัวนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรีบติดต่อมานะคะ มีเหลือไม่กี่ชุดนะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจเป็นล้อรุ่นอื่นร้านเราก็มีนะคะ มีทุกรุ่นเลยนะคะตัวนี้ ล้อเก่าเรารับเทิร์นนะคะ ลูกค้าอย่าลืมนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โบก็ขอลาไปกับ Vios ตัวใหม่นะคะ โอ้ยสีสวยมากสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ